ข้อความจากเทวทูตมิคาเอล เส้นทางที่แตกต่างกัน ฉันคือเทวทูตมิคาเอล ฉันมาอยู่ที่นี่กับเธอณเวลานี้ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปทั่วโลก พี่น้องหลายคน เพื่อนฝูง และญาติพี่น้องหลายคนของคุณ ไม่ทราบว่าคุณรู้อะไร พวกเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนไปทางที่ดี แสงสว่างกำลังเปลี่ยนแปลงไป แม้ความมืดจะดูเหมือนเล็ดลอดออกมามากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับผู้ที่ไม่พร้อมที่จะมองเห็นและสัมผัสถึงแสงสว่าง และรู้จักแสงสว่าง รู้ความจริง แต่ความจริงกำลังจะมาข้างหน้า และในขณะที่คุณกำลังดำเนินชีวิตต่อไป ผ่านทุกช่วงเวลาที่ก้าวไปข้างหน้า จงรู้ว่าเส้นทางที่คุณอยู่นั้นแตกต่างออกไป คุณกำลังแยกทางออกไปในเส้นทางเดียว คุณกำลังใช้เส้นทางของถนนที่เดินทางน้อย คุณได้รับการทำอย่างนั้นมากที่สุด ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของคุณ คุณถูกกำหนดให้อยู่บนเส้นทางถนนสายนั้น บนเส้นทางนั้น ใช่คุณเบี่ยงออกเป็นครั้งคราว แต่ตอนนี้คุณพบว่าตัวเองอยู่บนเส้นทางนั้นอย่างเต็มที่ บนถนนเส้นทางสู่สวรรค์อย่างเต็มที่ ในขณะที่เส้นทางอื่นแยกจากกัน ที่ซึ่งเพื่อนของคุณ พี่น้องของคุณ สมาชิกในครอบครัว แยกออกไปยังทิศทางอื่น ไม่ใช่ตามทางเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ แต่นั่นก็ไม่เป็นไร เพราะพวกเขากำลังเดินตามทางของตัวเอง เส้นทางของตัวเองที่ต้องเดินทาง เพราะมันคือเส้นทางของพวกเขา เช่นเดียวกับที่คุณเป็นของคุณ มีอยู่บนพวกเขา และพวกเขากำลังเรียนรู้บทเรียนที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้ว และเป็นเรื่องปกติที่คุณจะให้พื้นที่กับเขา เช่นเดียวกันกับที่คุณต้องการให้พวกเขาให้พื้นที่กับคุณ คุณต้องการใช้ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ คุณต้องการเช่นเดียวกันกับที่พวกเขาจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเช่นกัน ดังนั้นอย่าพยายามโน้มน้าวให้ใครก็ตามที่ไม่พร้อมสำหรับมัน แต่ถ้าพวกเขาแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเปิดเผยความจริงต่างๆที่มีอยู่ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดใจกับพวกเขา ไม่จนกว่าพวกเขาจะขอมัน หากคุณพยายามให้ข้อมูลที่พวกเขาไม่พร้อมให้พวกเขาทราบ พวกเขาก็จะปิดตัวลงมากกว่าที่เคยเป็นมา เช่นเดียวกับที่คุณทำมาตลอดชีวิต เมื่อคุณได้ยินสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งไม่เป็นไปตามเส้นทางที่คุณอยู่ และเมื่อคุณได้ยินสิ่งเหล่านั้น แสดงว่าคุณปิดรับข้อความเหล่านั้น พวกเขากำลังปิดข้อความในขณะนี้ เพราะพวกเขาอยู่ในเขตสบายของตนต่อไป เพราะนั่นคือทั้งหมดที่พวกเขารู้ และหลายคนยังไม่พร้อมที่จะตื่น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะในช่วงเวลาของพวกเขา ในช่วงเวลาของพวกเขา พวกเขาก็จะพบกับการเปิดเช่นเดียวกันกับที่คุณพบช่องว่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นการบรรจบกันที่พวกคุณหลายๆคนพบว่าตัวเองตื่นขึ้นในช่วงเวลาเหล่านั้น ในขณะที่เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ทั้งหมดตื่นขึ้นในวิถีที่ต่างๆกันนั้น และแน่นอนในช่วงปี 2012 ของคุณที่หลายคนตื่นขึ้น และก็ยังคงตื่นขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ตลอดทศวรรษนี้ และในทศวรรษ 2020 อีกหลายคนจะตื่นขึ้น อีกมากจะเคลื่อนออกจากเส้นทางที่พวกเขาพบอยู่ตอนนี้ และเคลื่อนไปยังเส้นทางที่คุณอยู่ พวกเขาก็จะใช้ถนนน้อยลงเมื่อพร้อมสำหรับมัน เส้นทางที่แตกต่างนั้นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ และไม่มีอะไรที่คุณสามารถทำได้ณจุดนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น พยายามให้มากที่สุด คุณจะพบกับสิ่งที่เรียกว่ากำแพงอิฐต่อไป ดังนั้นอย่าแม้แต่จะพยายามทำเช่นนั้น เว้นแต่พวกเขาจะพร้อมสำหรับมัน และอีกครั้งที่พร้อมจะค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เริ่มค้นคว้าเช่นเดียวกันกับที่พวกคุณทำมา เพื่อค้นหาความจริงที่แท้จริง เพราะพวกเขาจะพบขึ้นเรื่อยๆ ว่าทุกสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้มาตลอดชีวิต ได้ทำให้พวกเขาอยู่ในเขตที่สบายนั้น และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะหลุดพ้นแล้ว หลุดพ้นจากแมทริกซ์ที่คุณมี เช่นเดียวกับที่คุณทานยาเม็ดสีแดงทั้งหมด พวกเขาก็พร้อมที่จะทานยาเม็ดสีแดงนั้นเช่นกัน ดังนั้นจงอดทน อดทนกับพวกเขา แต่ที่สำคัญกว่านั้น อดทนกับตนเอง และปล่อยให้ทุกอย่างพัฒนาต่อไป ให้ทุกสิ่งดำเนินไปตามความเป็นจริงในแสงสว่าง ในความรัก เพราะนั่นคือวิถีแห่งการแสดงออกใหม่ของโลกที่สูงกว่า โลกที่มีตัวตนของพระเจ้าที่สูงขึ้น ให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าจากท่านไปในเวลานี้ในช่วงเวลาเหล่านี้เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ โมเมนตัมอยู่เคียงข้างคุณ โมเมนตัมยังคงดำเนินต่อไป แค่ปล่อยให้มันเป็นไป และรู้ว่าทุกสิ่งณจุดนี้นำมาซึ่งความยิ่งใหญ่ ฉันคือเทวทูตมิคาเอล และฉันปล่อยให้คุณอยู่ในความรักสันติสุข และเป็นหนึ่งเดียว ไปต่อนะเพื่อนๆ ไปต่อ